สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย วันนี้ยายฉิมพามาเลาะอีกมุมหนึ่งนะคะ ริมแม่น้ำริมทะเล พามาชมวิวเด้อ ชมวิวอีกอีกมุมหนึ่งนะคะ วันนี้มีแดดก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆมา เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเมื่อก่อนเคยมาเล่นสกีนะ เคยมาเล่นสกีจะข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่งตรงนู้นเลยนะคะ ข้ามไปไกลมากหลายกิโล <coughs> เคยมาคนเดียวแล้วก็ เออเล่นสกียังไม่เก่งเนาะ กว่าจะกลับมาได้อ่ะ เออ
ไปจะถ่ายซะหน่อย
อย่าเพิ่งไปดิ คนเล่นสกี <laughs> มีคนมาเล่นสกี บอกว่าอย่าเพิ่งไปขอถ่ายหน่อย <laughs> ไปค่ะเดินลงไป เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานตรงนั้นนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำ สวยงามนะคะ วันนี้แดดส่องใบไม้เป็นสีทองเลยนะคะ บวกกับสีขาวของหิมะนะ <coughs> วันนี้เพื่อนใจดีพามาถ่ายตรงเนี้ยคือวิวมันสวยนะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ค่อยได้มานะคะ สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้มา ถ้าช่วงหน้าร้อนก็จะปั่นจักรยานมาค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวนี่มัน มันหนาว เอาตรงนั้นน้ำละน้ำแข็งละลายนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะไปที่สะพาน เนี่ยให้ดูร่องสกีนะคะ เวลาเขามาเล่นสกีเนี่ยค่ะ มันจะเป็นร่องแบบนี้นะคะ เป็นร่องแบบนี้ แล้วก็จะไปอย่างงู้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงไหนแดดไม่ส่องมันก็จะเป็น <laughs> มืดๆแบบนี้นะคะ เพื่อนมา เดี๋ยวถ่ายนะ เดินลง เดินลงเนิน <laughs> เดินลงเนินมา ไปสะพานกันนะคะ วันนี้มี เอ่อ หนึ่งยูทูบเบอร์กับ เอ่อ หนึ่งดาว TikTok นะคะ <laughs> จ้า หนึ่งยูทูบเบอร์กับหนึ่งดาว TikTok นะคะ มาทำคอนเทนต์กันนะคะ นี่สะพานนี้เลยนะคะ นี่เป็นสะพาน ที่แบบว่าเออข้ามไปอีกเกาะหนึ่ง คนเขาก็จะมาเล่นสกีตรงนี้แหละ ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะคะ วันนี้พามาทัวร์ ตรงนี้น้ำแข็งละลายแล้วนะคะทุกท่าน ทุกท่าน มาดูน้ำแข็งกัน <coughs> เนี่ยค่ะ น้ำแข็งมันละลาย นี่เป็นคลองน้ำนะคะ ฟังเสียงน้ำไปเนาะ เดี๋ยวเราจะหันไปอีกฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้น อันนี้เป็นเวลาบ่ายบ่ายสองกว่าๆของที่ฟินแลนด์เนอะ พี่น้องเด้อ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้ำตรงนี้มันละลาย เพื่อนน่ะเขามาถ่ายบ่อยแล้วแต่ว่าเราเพิ่งมา อืม เดี๋ยวได้ยินเสียงคนเล่นสกีไหมเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปเท่านี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายฉิมด้วยเด้อ กีโตชมอยมอย